กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยวุ่นวายทั้งชีวิตนะ กระดาษแผ่นเดียวนะ ที่เขาเขียนกันมาเราก็เอาเนื้อหาเนี่ยมาอธิบายพวกเราเพื่ออาจจะประกอบว่า ถ้าไม่มีอิสลามกำกับชีวิตเนี่ยนะ เสียหายหมดเลยนะทั้งชีวิตเลยอ่ะ <coughs> จะเสียหายตอนไหนรู้ไหมตอนนี้ไม่รู้สึกตัวหรอก พอตาย พอวิญญาณจะออกจากร่างเพิ่งรู้สึกตัวว่าฉันเนี่ยทำผิด เสียใจมากเลยเนี่ยตอนนั้นน่ะ อะไรบ้างครับกระดาษแผ่นเดียวนะทั้งชีวิตหนึ่งใบเกิดใบเดียวเริ่มต้นชีวิต พอไปแจ้งเกิดเนี่ยรู้แล้วเอานี่เริ่มต้นชีวิตแล้วนะ ปริญญาบัตร ปริญญาบัตรจะเป็นระดับม.6 ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอะไรก็ตาม ต้องดิ้นรนทั้งชีวิตใช่ไหม ถ้าไม่มีอิสลามกำกับชีวิตเนี่ยขาดทุนหมดเลยนะ ตอนเกิดเนี่ยถ้าอิสลามไม่มี โกนผมไฟก็ไม่เป็น ทำตานีก็ไม่เป็น อาจารย์ที่หูขวาก็ไม่เป็นขาดทุนหรือไม่ขาดทุน ฉะนั้นต้องมี อิสลามเนี่ยสุนนะนบีกำกับชีวิตของมุสลิมทุกคนทุกครอบครัวเลย ที่หนึ่งใบเกิดใบเดียวนะเริ่มต้นชีวิตถ้าไม่มีอิสลามกำกับชีวิตเนี่ยเริ่มต้นชีวิตไม่เป็นนะ ปริญญาบัตรใบเดียวนะต้องดิ้นรนทั้งชีวิตใช่หรือไม่ใช่ ถ้าไม่มีอิสลามกำกับชีวิตนะขาดนมาซจนกระทั่งม.ป.1ถึงด็อกเตอร์เลยนะไม่ได้นมาซสักวักตูนึงอ่ะถามว่าขาดทุนไหมล่ะ ไม่อ่านกุรอานเลยอ่านแต่ตำรายะฮูดีทั้งหมดเนี่ยขาดทุนไหม <laughs> ใบสมรส นั่นหมายถึงต้องรับผิดชอบผู้หญิงคนหนึ่งทั้งชีวิตเลยนะ ไอ้รับผิดชอบถ้ารับผิดชอบไม่เป็นเนี่ยพากันลงนรกทั้งสองคนเลย ฉะนั้นอยู่กับครอบครัวอยู่กับภรรยาอยู่ยังไง อย่าให้อัลลอฮ์โกรธนะ เสียงอาซานอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์เนี่ย 5-6 ข้อเนี่ยต้องทำอยู่เป็นประจำเลย แล้วก็บัตรข้าราชการเนี่ย ต้องแข่งขันกัน ชิงดีชิงเด่นกันทั้งชีวิตใช่ไหม ข้าราชการที่ผ่านมาแล้วนะนั่นแหละชีวิตทั้งหมดนั่นแหละแต่ถ้าไม่มีอิสลามกำกับชีวิตนะขาดทุนหมดเลยนะ แล้วก็ใบ คำสั่งแต่งตั้งเนี่ยต้องวิ่งเต้นวุ่นวายทั้งชีวิตใช่ไหม แล้วก็ถ้าไม่มีอิสลามกำกับชีวิตถ้าไม่มี6ข้อไม่ได้ทำเลยนะขาดทุนหมดเลยเหนื่อยด้วยไปนอนและผลบุญในระวังตอบแทนจากอัลลอฮ์ไม่มีด้วยดีไม่ดีบาปอีกอ่ะวิ่งเต้นกันนะ ธนบัตรเงินใบเดียวนี่ไปน้องลำบากทั้งชีวิตใช่ไหม ต้องทำมาหากินแสวงหาริสกีของอัลลอฮ์ แล้วก็ไอ้6ข้อนั้นไม่ได้ทำเลยนะ ฟรีได้เงินมาก็ฟรีพี่น้องครับ ประกาศนียบัตรกิตติมศักดิ์อัลลอฮฺอักบัรเนี่ย อัลลอฮ์เนี่ยต้องหลงตัวเองขนาดไหนอ่ะ หลงตัวเองฉันจบด็อกเตอร์มาอัลลอฮฺอักบัร ทั้งชีวิตเลยนะเสียหายหมดเลยอ่ะแล้วข้อสุดท้ายนะ มรณะบัตรเนี่ยสิ้นสุดชีวิตถ้าตายไม่มีศาสนาเป็นยังไง ตายไม่รู้จักอัลลอฮ์ไม่ได้กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะ ฉันต้องตายในโรงพยาบาลชั้นหนึ่งราคาเป็น40 ล้าน20 ล้านก็ได้มีนางพยาบาลยืนคุมอยู่เข้าใจผิดหมดเลย <laughs> ฉะนั้น เวลาตายมันต้องนึกว่าสุนนะนบีให้ตายแบบไหนที่สง่างามตายในสภาพไหนที่ดีที่สุด นี่ถ้าไอ้6-7 ข้อเนี่ยนี่มันหลอกดุนยาเป็นตุนยาหลอกหมดเลยถ้าเราไม่เข้าใจอิสลามอย่างเดียวนะทั้งชีวิตเนี่ยอัลลอฮ์บั้นปลายชีวิตลำบากหมดเลยครับอัลฮัมดุลิลลาห์